เทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะพบกับรายการภัยผู้หญิงค่ะดิฉันประไพ ยั่งยืนมารายงานตัวนะคะวันนี้วันเสาร์ที่ สิบหกพฤศจิกายนตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสาม พบกับรายการภัยผู้หญิงนะคะที่ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ด วิทยุกรมประชาสัมพันธ์และ ยี่สิบสี่ นิวออนไลน์นะคะโดยบรรณาธิการสมัยนิคุณรำนะคะนำไปออกอากาศซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสามารถที่จะดูย้อนหลังผ่าน YouTube ได้หรืออยู่ดูผ่าน Facebook ของกรมวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ได้นะคะต้องขออภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะ เสาร์นี้ไม่ได้ไปพบหน้าค่าตากันอีกนะคะพอดีติดภารกิจมาจังหวัดอุทัยธานีนะคะตั้งแต่เช้าแล้วนะคะยังไงก็แล้วแต่เมื่อคืนนี้ดิฉันเชื่อว่าหลายคนไปลอยกระทงนะคะและก็ปัญหาใหญ่ของการลอยกระทงก็คือหลังการลอยกระทงแล้วมีขยะต่างๆนะคะเชื่อว่าในการในปีนี้หลายคนคงใช้กระทงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกระทงที่ปลาสามารถรับประทาน ขนมปังได้กระทงที่สามารถย่อยสลายได้จากใบตองกล้วยหรือดอกไม้ต่างๆนะคะ โลกทุกวันนี้มีปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากเราไม่เคยเชื่อว่าซาอุดิอาระเบียจะมีหิมะตกเราไม่ไม่เคยเชื่อว่าหลายประเทศที่มีน้ำท่วมหรือดูไบมีน้ำท่วมในต้นปีนะคะยังไงก็แล้วแต่คุณอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ช่วยกันลดขยะ ได้ดีที่สุดนะคะถ้าคุณสามารถทานอาหารได้หมดนะคะหรือว่าสามารถที่จะทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลดเรื่องการขยะได้ลดการสร้างขยะได้บริโภคให้น้อยลงจะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะนี่ฉันเองอยากจะเอาภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะเมื่อคืนนี้มีโอกาสได้เดินออกกำลังกายไม่ได้มีโอกาสไปลอยกระทงเหมือนหลายๆท่านนะคะ ที่เห็นพระจันทร์เต็มดวงเมื่อคืนนี้มีเห็นอยู่แค่ช่วงเดียวช่วงประมาณสองทุ่มนะคะจะมีพระจันทร์สวยพอหลังจากสองทุ่มสิบห้าหรือสองทุ่มครึ่งครับถ้าไม่เห็นพระจันทร์แล้วนะคะแต่เท่าที่ตรวจสอบจาก จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะที่เกาะพะงันเมื่อคืนนี้มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวฟูลมูนปาร์ตี้กันเป็นจำนวนมากนะคะดีใจกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาติมาประเทศไทยมากขึ้นนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่นักท่องเที่ยวมาประเทศไทยมากขนาดไหน เยอะขนาดไหนเราในฐานะคนไทยทุกคนที่เป็นเจ้าของประเทศควรจะต้อนรับนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสและก็การขายสินค้าที่ขายอาหารขายกันอย่างเป็นธรรมนะคะเป็นธรรมยังไงเป็นธรรมก็คือขายบอกราคาเขาก่อนติดราคาก่อนจะเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะไม่ใช่ไม่ติดราคาไม่เขียนราคาแต่ว่ามาบวกเพิ่มอย่างนี้ไม่ยุติธรรมกับผู้บริโภคหรือผู้ซื้อนะคะถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้ร้านค้า แสดงความชัดเจนในการขายหรือการประกอบอาชีพเพื่อความยั่งยืนของธุรกิจของเราและที่สำคัญมีความเป็นธรรมเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวนะคะ บางครั้งถ้าเราไม่เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวนะก็เราก็จะมีผลต่อในไม่มีผลวันนี้นะคะมีผลต่อวันข้างหน้าการที่ว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศเราแล้ว สามารถมาเที่ยวต่อครั้งที่สองครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับคนไทยนะคะเพราะว่ารายได้หลักของประเทศไทยเราส่วนมากมาจากการท่องเที่ยวนะคะเราเองประเทศไทยเราไม่มีอุตสาหกรรมนะคะเราปลูกยางไม่มากเท่ากับมาเลเซียเราปลูกปาล์มไม่มากเท่ากับมาเลเซีย เราขายยางโดยสิงคโปร์เป็นผู้ตั้งราคาขายปาล์มก็สิงคโปร์เป็นผู้ตั้งราคา ประเทศเรารายได้หลักมาจากการท่องเที่ยวตรงจุดนี้ถ้าเราเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพไม่ว่าคุณจะทำงานอาชีพไหนคุณเป็นพ่อค้าคุณเป็นแม่ค้าคุณเป็นคนค้าขายคุณก็ต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของคุณซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและก็ที่สำคัญณวันนี้ธุรกิจต่างๆเน้นเรื่องความปลอดภัยทางด้านชีวิตนะคะดิฉันเองในฐานะผู้จัดรายการก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือผู้ประกอบการให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตนะคะทุกคน โดยเฉพาะคนไทยหรือคนในทั่วโลกกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนั้นทุกคนให้ความสนใจในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างมากนะคะดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็หันมาทานอาหารที่เขาเรียกกรีนก็คืออาหารที่ มีเป็นมิตรกับตัวเองไม่ใช่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะคะคือเป็นมิตรต่อร่างกายของเราด้วยลดเรื่องหวานลดเรื่องเค็มลดเรื่อง เครื่องปรุงรสต่างๆนะคะเพราะว่าสังคมผู้สูงวัยณวันนี้ถ้าใครจะเจอกันมากที่สุดในโรงพยาบาลหรือในงานศพนะคะดิฉันเองใน เดือนที่ผ่านมาในสองสัปดาห์นี้ค่ะไปงานศพเกือบทุกอาทิตย์นะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าจำเป็นที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพสุขภาพดีไม่มีซื้อนะคะเราต้องสร้างเองนะคะไม่สามารถหาซื้อจากไหนได้การป่วยแล้วต้องกินยาแต่ถ้าไม่ป่วยนั้นก็คือการดูแลสุขภาพกินอาหารที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายนะคะอีกเรื่องนึงที่อยากจะเชิญชวนและก็พูดคุยกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คือเรื่องของผู้สูงวัยนะคะดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนก็รู้ว่าใน ตอนนี้ประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะคะเราเองเป็นสังคมผู้สูงวัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้ไหมประเทศไหนที่มีผู้สูงวัยมากที่สุดในโลก จริงๆแล้วหลายๆคนคิดว่าจะเป็นอินเดียแต่ณวันนี้ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีผู้สูงวัยมากที่สุดนะคะแต่ประชากรที่มากที่สุดก็คือประชากรของอินเดียหรือจีนไม่แตกต่างกันนะคะแต่อายุของผู้สูงวัยที่มากถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คืออินเดียนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลองนึกดูดิญี่ปุ่นรณรงค์ตอนนี้ให้ทุกคนในประเทศของเขาที่พยายามมีลูกให้มากที่สุดนะคะและก็พยายามรณรงค์เด็กรุ่นใหม่ให้มีครอบครัวให้มาก ญี่ปุ่นเป็นประเทศหนึ่งในโลกนี้ที่มีผู้สูงวัยมากที่สุดรองจากญี่ปุ่นก็คืออิตาลีนะคะอิตาลีก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีผู้สูงวัยมากแต่ประชากรไม่มากเท่ากับ จีนหรือว่าอินเดียนะคะ อันดับสามก็คือฟินแลนด์ฟินแลนด์นี่ก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีผู้สูงวัยมากนะคะ จริงๆในโลกนี้มีอยู่เกือบสองร้อยประเทศแต่ประเทศที่มีผู้สูงวัยมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือญี่ปุ่นสองก็คืออิตาลีสามฟินแลนด์ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้ไหมว่าประเทศไทยเราอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของโลกนี้ที่มีผู้สูงวัยจริงๆแล้วเราเข้าสู่ผู้สูงวัยเพราะว่าประเทศไทยเราเป็นยุคเบบี้บูมคนที่เกิดตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันเจ็ด นะคะ สองพัน สองพันห้าร้อย ถึง สองพัน ถึง สองห้าศูนย์เจ็ด หรือว่าเกิดในปีที่ สองพันห้าร้อยเจ็ด นะ สองพันห้าร้อยเจ็ด นั่นแหละค่ะ ประเทศไทยเรามีเบบี้บูมและก็จะมีคนเกษียณมากที่สุดแต่ว่าผู้สูงวัยของเราก็คืออยู่ที่อันดับที่สิบเจ็ดของโลกนะคะแล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่า เมื่อผู้สูงวัยเยอะจริงๆแล้วก็คือมีโรคที่ติดอันดับมากที่สุดก็คือที่ผู้สูงวัยเป็นนะคะคือโรคอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็คือโรคเบาหวานความดัน หรือว่าโรคหัวใจนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะถ้าใครไม่ดูแลสุขภาพจะไปหาหมอทีเดียวตอนป่วยทีเดียวตอนนี้โรงพยาบาลมีปัญหาหนักมากก็คือมีผู้ป่วยที่ล้นมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเมื่อมีผู้ป่วยมากก็จะมีผลต่อเรื่องของงบประมาณของชาติงบประมาณของประเทศเราที่ต้องจ่ายไปกับผู้ป่วยเพราะเรามีโครงการที่ว่ารักษาสามสิบบาทรักษาทุกโรคเรานึกดูว่าคนในประเทศคนในชาติเราถ้ามีคนป่วยมากๆประเทศชาติก็จะอ่อนแอได้นะคะย้ำกับทุกๆคนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นควรจะออกกำลังกายและก็ดูแลสุขภาพ การไม่มีโรคถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐของทุกๆคนดิฉันเชื่อว่าทุกคนก็ไม่อยากป่วย นะคะถ้าไม่อยากป่วยก็นั่นแหละค่ะต้องพยายามดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะองค์การอนามัยหรือว่าองค์การสหประชาชาตินะคะได้ประเมิน สถานการณ์ประชากรในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ ถึง สองพันหกร้อยสี่สิบสาม นะคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็คือ next ปีอีกร้อยปีนะคะบอกว่าจะในทศวรรษแห่งผู้สูงอายุโดยคาดการณ์ว่าผู้สูงอายุจะเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านคนในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ก็คือปีหน้านะคะและจะกลายเป็นว่า สองพัน ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม คิดดูนะคะถ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เราอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ป่วย สองพัน ล้านโอ้โหคงเยอะน่าดูนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเราอยากเป็นหนึ่งใน สองพัน ล้านไหมถ้าเราไม่อยากเป็นหนึ่งใน สองพัน ล้าน เราก็ต้องดูแลสุขภาพนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูแลสุขภาพยังไงบ้างเรื่องอาหารการกินเรื่องวิถีชีวิตเรื่องการใช้ชีวิตนะคะการออกกำลังกายแล้วก็การดูแลร่างกายให้แข็งแรงตลอดเวลาป่วยก็กินยานะคะดิฉันไม่ใช่หมอย้ำเสมอในการจัดรายการว่าฉันไม่ใช่หมอแต่ว่าดิฉันจะบอกว่าถ้าอยากดูแลสุขภาพดีเราต้องสร้างตั้งแต่ ดี เอ็น เอ ของเราก็คือพ่อแม่ของเราและหลังจากนั้นเราก็พยายามดูแลร่างกายของเรานะคะในส่วนของประเทศไทยนะคะตามโครงสร้างของสหประชาชาติมีแนวโน้มสูงขึ้น ทำให้เกิดปรากฏการณ์การเปลี่ยนแปลงด้าน สุขภาวะนะคะหรือว่าภาวะสุขภาพนะคะจากการเกิดโรค เป็นการเสื่อมสภาพ ของร่างกายตามวัยและโรคที่ไม่ติดต่อก็คือเรื้อรังก็คือพวกโรคเบาหวานความดันนะคะเขาเรียกว่าโรคไม่ติดต่อนะคะรายงานเรื่องวิจัยเกี่ยวกับการวิเคราะห์ภาวะสุขภาพและโรคอ้วน โรคความต้องการทางด้านสุขภาพของในผู้สูงอายุโดยเฉพาะนายแพทย์ สถานการณ์นะคะบุญนาคและคณะซึ่งได้รับการสนับสนุนการวิจัยโดยมูลนิธิสถาบันวิจัยและสถาบันพัฒนาผู้สูงอายุไทยนะคะและสำนักงานวิจัยแห่งชาติได้พบว่าจำนวนผู้ป่วยผู้สูงอายุชาย ที่มา รับบริการในสถานบริการของกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนเท่าไหร่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้ไหมคะจำนวนที่มารับมารับบริการหรือมาใช้บริการนะคะจำนวน ห้าจุดหนึ่ง ล้านคน ห้าล้านหนึ่งแสนคนนะคะมีผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานมากที่สุดคิดสถิติร้อยละเท่าไหร่รู้ไหมคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมร้อยละ สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ก็คืออีกสิบ อีกสิบอีกสิบจุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสองโรคหลอดเลือดในสมองร้อยละ ห้าจุดแปดสาม นะคะอันดับสามโรคข้อเสื่อมร้อยละ ห้าจุดแปดศูนย์ อันดับสี่โรคปอดอุดตันนะคะ ร้อยละ สามจุดเจ็ดห้า นะคะแล้วก็โรคหัวใจขาดเลือดร้อยละ สองจุดเก้าห้า นะคะนี่ก็ถือโรคที่น่าสนใจนะคะน่าสนใจคือเราต้องดูแลตัวเองไม่ให้เป็นโรคที่ไม่ติดต่อนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งโรคมะเร็งตับก็เป็นส่วนหนึ่งโรคสมองเสื่อมก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะโรคมะเร็งหลอดลมและก็ปอดนี่ก็คือส่วนหนึ่งส่วนสำหรับผู้หญิงนะคะนี่ก็ผู้ชายนะคะที่บอกไปเมื่อสักครู่ส่วนผู้หญิงในป่วยนะคะจำนวนหกจุดผู้หญิงมากกว่าผู้ชายอีกนะคะเมื่อเมื่อกี้ผู้ชายบอกว่า ห้าจุดหนึ่ง ล้านคนถูกไหมคะแต่ผู้หญิงเชื่อไหมว่าเท่าไหร่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ผู้หญิงเนี่ย หกจุดสี่ ล้านคนเป็นโรคเบาหวานมากที่สุดนะคะ ใครที่เป็นผู้หญิงนั้นต้องไปดูแลเรื่องโรคเบาหวานนะคะมากที่สุดนะคะสัดส่วน สามสิบจุดเก้าเจ็ด นะคะแล้วก็โรคข้อเสื่อมเป็นอันดับสองก็ สิบสองจุดหก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอันดับสามก็คือต้อกระจกและแนวโน้มอนาคตโรคต้อกระจกหรือโรคที่เกี่ยวกับสายตาจะเป็นมากขึ้นเพราะเด็กรุ่นใหม่ดูโทรศัพท์มือถือมากนะคะแต่สำหรับคนในยุคเก่าหรือผู้สูงวัยนั้นก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือการที่ไม่ค่อยระมัดระวังเรื่องสายตา นะคะแล้วก็โรคไตอักเสบนะคะแล้วก็ไตพิการผู้หญิงจะเป็นโรคไต ตามมานะคะแต่ผู้ชายไม่ค่อยมีนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่นำมาฝากถามว่าข้อมูลตรงจุดนี้มีประโยชน์อะไรกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีประโยชน์ในการวางแผนชีวิตนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมต้องวางแผนชีวิตให้ดีนะคะใครที่จะเกษียณใครที่กำลังจะดูแลสุขภาพเนี่ยต้องพยายามดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองในเรื่องของการป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะโดยส่วนโรคของเบาหวานนั้นมีการกำหนดให้มีการคัดกรองเบาหวานในผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไปนะทุกรายการโดยมีผลการคัดกรองในปีงบประมาณที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นนะ แปด สิบเก้า นะคะจุดห้าของประชากรที่มีเป้าหมายนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากมาฝากนะคะของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าจริงๆแล้วเรื่องสุขภาพจะดีหรือไม่ดีนะคะส่วนหนึ่งมาจาก ดี เอ็น เอ นะคะส่วนหนึ่งนะคะที่ฉันย้ำกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่ามาจาก ดี เอ็น เอ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราต้องเป็นคนที่จะสร้างเองนะคะ สร้างเองยังไงก็คือดูแลวิถีชีวิตการกินการใช้ชีวิตแล้วก็การออกกำลังกายการพักผ่อนก็เป็นส่วนหนึ่งความเครียดก็เป็นส่วนหนึ่งพ่อของดิฉันท่านผู้ฟังท่านผู้ชมรู้ไหมคะอายุเท่าไหร่อายุแปดสิบแปดแล้วนะคะแต่ไม่เป็นโรคเลยกินทุกอย่างกินทุกมื้อแต่ว่ากินทุกมื้อนี้ก็คือมื้อเช้าจะไม่กินของหนักนะคะมื้อเที่ยงมื้อเย็นดิฉันเองเห็นคุณพ่อทานข้าวแล้วก็ยังบอกว่าเลยว่าแค่ทานนิดเดียวแต่ว่าจริงๆก็ก็ทานทุกมื้อแล้วก็อากาศก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะอยากจะย้ำกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไม่ว่าคุณมีอาชีพอะไรคุณเป็นชาวสวนชาวนาคุณทำงานราชการคุณทำงานบริษัทถ้าเป็นไปได้ก็คือคุณต้องดูแลสุขภาพตรวจสอบสุขภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตคนถ้ามีจิตใจดีคิดดีพูดดีทำดีก็จะมีผลต่อสุขภาพจิตคุณคุณไม่ขี้ฉาใคร ไม่ เบียดเบียนใครก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณทำให้คุณสุขภาพดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเรามีความอิจฉาริษยาอยู่ในใจเราก็จะมีผลต่อเรื่องของสุขภาพเพราะเราควรควรคิดลบกับสังคมคิดลบกับตัวเองอยากจะบอกท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถ้าอยากสุขภาพดีแล้ว ไม่จำเป็นนะคะคนรวยหรือคนจนก็สุขภาพดีได้ถ้าเราเข้าใจชีวิตเราเข้าใจตัวเราเองและก็เราดูแลสุขภาพของตัวเองแต่ย้ำแต่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถ้าป่วยก็ไปหาหมอนะคะแต่ดีที่สุดก็คือเราต้องกินอาหารให้เป็นยานะคะกินอาหารให้มีความหลากหลายเราคุยกันถึงเตือนภัยต่างๆเราย้ำกันตลอดนะคะในรายการว่าถ้าอยากสุขภาพดีไม่มีซื้อนะคะไม่มีขายเราต้องสร้างเองเราสร้างเองยังไงอย่ากินตามปากนะคะเพราะว่าโรคทุกวันนี้ คนป่วยเยอะมากนะคะ คนป่วยเยอะมากเวลาใครที่จะรู้สึกว่าอยากจะปลงตัวเองลองไปโรงพยาบาลสักวันหนึ่งนะคะไม่ได้ไปหาหมอนะคะลองไปเดินเดินดูจะรู้ว่าคนป่วยเยอะมากนะคะเพราะว่าดิฉันเองได้มีโอกาสบางทีพา คนที่รู้จักพาญาติผู้ใหญ่ไปโรงพยาบาลก็ได้รู้ว่าเออคนป่วยเยอะจริงๆนะคะแล้วส่วนมากหันไปทางไหนก็เป็นผู้สูงวัยนะคะเป็นผู้สูงวัยก็คืออายุเกินหกสิบไปแล้วนะคะแล้วโลกอนาคตก็จะมีผู้สูงวัยมากขึ้นอยากจะฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือดูแลสุขภาพนะคะรายการเตือนภัยผู้หญิงก็เน้นเรื่องการเตือนภัยในเรื่องการดูแลสุขภาพของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะสุขภาพดีย้ำนะคะไม่มีซื้อไม่มีขายคุณไม่จำเป็นต้องทานหูฉลามไม่จำเป็นต้องทาน กระเพาะน้ำแดงหรืออะไรต่างๆหรือไม่ต้องทานหมูย่างเมืองตรังทุกวันนะคะแต่คุณต้องดูแลสุขภาพให้มีความหลากหลายแค่ทานแต่ละมื้อให้มีความหลากหลายและย้ำกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าพยายามทานอาหารที่เรา ปรุงเองหรือเราทำเองนะคะจะเป็นสิ่งที่ดีบ้างเพราะเรารู้ว่าเราใส่อะไรลงไปในอาหารของเรานะคะเรารู้ว่าอาหารนั้นมีรสแบบไหนแต่ถ้าเราไปทานนอกบ้านสมมุติว่ามันเค็มไปนิดหวานไปนิด เราจะขออื่นมาปรุงก็จริงนะแต่ว่านั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ได้รับในส่วนนั้นถ้าเราจะทิ้งเราทานไม่หมดเราก็เสียดายเสียดายเราบอกว่าเรามีปัญหากับสิ่งแวดล้อมอีกและทิ้งคือเป็นเรื่องของขยะของขยะที่มาจากฟู้ดมาจากอาหารดีเราก็พยายามทานได้หมดพอเราไปทานท้ายหมดผลกระทบก็คือร่างกายของเรานะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งอยากจะฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามทำอาหารทานเองดีที่สุดประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยเพราะในอนาคตนี้จะมีปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั่วโลกนะคะฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมช่วงนี้คงต้องพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อพอดีดิฉันเองได้มีโอกาสเดินทางมาจังหวัดอุทัยธานีได้ออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่เช้าใครตื่นเช้ามาเมื่อเช้านี้คงจะได้เห็นหมอกสวยๆนะคะดิฉันเองออกจากบ้านตั้งแต่หกโมงนะคะผ่านทางด้านแจ้งวัฒนะเข้าอยุธยาและก็เข้า ปทุมธานีแล้วก็มาสิงห์บุรีอากาศเนี่ยภาพสวยๆที่เดี๋ยวพี่ประจวบวันวิเศษจะให้ โชว์ภาพให้เห็นนะคะว่านี่คือภาพอากาศตอนเช้าตอนหกโมงกว่าๆนะคะจะมีอากาศที่เป็นหมอกลงแล้วคนแถวภาคกลางก็จะได้เห็นหมอกแล้วแต่คนทางใต้อาจจะไม่มีหมอกนะคะอาจจะไม่มีหมอกไม่มีอากาศหนาวเพราะภาคใต้มีสองฤดูเหมือนที่ฉันพูดไปภาคใต้ก็จะมีฤดูฝนตกน้อยกับฤดูฝนตกมากช่วงนี้ฝนยังตกอยู่ของภาคใต้นะคะแต่ของภาคกลางนะคะก็จะเริ่มมีเห็นหมอกอากาศหนาวบ้างแต่ภาคเหนือเนี่ยเอ่อหนาวแล้วแต่ภาคอีสานก็เริ่มหนาวแล้วนะตามพยากรณ์อากาศอยากให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศตลอดนะคะช่วงนี้เพราะว่าอากาศทั่วโลกเปลี่ยนนะคะมีปัญหาในเรื่องของอากาศทั่วโลกช่วงนี้พี่ประจวบวันวิเศษจะเปิดเพลงเพราะๆให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันก่อนนะคะช่วงหน้ามาคุยถึงเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่จังหวัดอุทัยธานีที่ได้เดินมาเที่ยวและเดินมาทำภารกิจในครั้งนี้นะคะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ